ช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างนะครับ โดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นหลายๆตัวมีความโดดเด่นนะครับ เริ่มจากตัวแรกหนึ่งตัวของปตทสผนะครับหรือว่า พี ที ที อี พี วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้น เก้า บาทนะครับ คิดเป็น ห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่สองนะครับ ตัวท็อปหรือว่าไทยออยล์วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ห้าสิบสี่ บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และตัวที่สามนะครับ กันกุลวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สี่บาทสิบหกสตางค์นะครับ เพิ่มขึ้น สิบสอง สตางค์คิดเป็น สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่นะฮะยงคอนกรีตหรือว่า วาย โอ เอ็น จี นะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ สามบาทยี่สิบสี่ สตางค์เพิ่มขึ้น ยี่สิบ สตางค์คิดเป็น หกจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือสี่หุ้นสุดวันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเข้าไปลุยนะครับ อย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับ ดูเรื่องราวของกราฟ ดูแนวรับ ดูแนวต้าน รวมถึงจุดคัดด้วยนะเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายสี่หุ้นสุดวิงในวันพรุ่งนี้